สิปิ้งปลาสู้กันกิน
ปิ้งปลาได้แต่ปลาแนวนี้แหม่พี่น้อง
ตะปานกระเติบปลากา
แม่นคัดใส่มาโลด
ตุ๊ตู่กับมันไหลเด้ใส่เบ็ด
ลาบ่ลูกปิ้งจักโตแล้วมีตุคิดว่าสามหีบสี่หีบ
หีบที่หีบนี่ล่ะเอาลูก
แม่นปิ้งให้มันอิ่มละหอมสุก
แม่นมันจวดๆแหม่ไปรุ่น
เสียงมันย่อยปกแป๊กปกแป๊กปกแป๊กอยู่ โอ้ยหอมมุยๆเลยหอมเปียกของเน่า ปิ้งปลาฮ้อนๆตำหุ่งรสชาติจี๊ดจ๊าดแซ่บๆกันเด้อครับ FC สุหม่องสุบ่แล้วครับกินข้าวสวยกัน สวัสดีครับ สวัสดี FC สุหมองสุบอนครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าแม่น้องไอจ้า
พอดีน้องสาววัยรุ่นมาออกมาเล่นน้ำครับนี่ มา
เล่นเด้
เล่นน้ำใบน้ำไส้เล่นน้ำลูกน้ำหลาน
เห็นใส่เบ็ดได้ก็เลยมาซองเบิ่ง
ใส่เบ็ด แม่น ย่านบ่มีได้กิน เอาข้าวต้มขนมมาฝากอ้ายฝากลูกฝากหลาน ฝุ่นไม่ยี่ตู่กำลังคั่วปลาอยู่ไฟกำลังดังแม่นไอ้กำลังสิ ตำหุ่งสู้กันกินครับปิ้งปลาตำหุ่งมื้อนี้ก็ถือว่า มาหาอยู่หากินกับพ่อได้อยู่ได้กินนี่เด้อครับ
มายามพี่น้องน้ำจ้ะ
แม่น
ยามมา ยามพี่น้องน้ำ
จ้าสวัสดีจ้า บัดนี้
สิปิ้งปลาสู้กันกิน
ปิ้งปลา ได้แต่ปลาแนวนี้แหม่พี่น้อง
ตะปานกระเติบปลากา
บ้านเฮาบ่มีเด้
โอ้ยบ่มีดอกบ้านเฮาน้ำบ้านเฮา
พี่น้องบ้าน
ก็เจ้าเป็นน้ำตะโค้งน้ำตะโค้งน้ำใหญ่มันจังมี กับบ้านทางบ้านพ่อน้อยจังมี
ห่วยมันขึ้นมา
เอาไปปล่อยบ้านเฮาสิแพร่บ่ฮะ
เพียตัวมันสิเป็น
ไข่เหลืองเหลืองเห็นบ่
เอาบ่
ไข่มัน
ไปปล่อยน้ำเนี่ยก่อน
เที่ยวหลังก็ไปปล่อยก็ได้คันเที่ยวหลังไปหนามาหลัง
รุ่นสิเอาไปปล่อย
มาสาหรือเพียงละเฮา
ตอนนี้มันไข่
ปลาปันรุ่นเดียวกันเนาะตุ๊ตู่เนาะ
ว่าแม่นคัดใส่มาโลด
ตุ๊ตู่กับมันไหลเด้ใส่เบ็ด
ลาบ่ลูก
ได้มาขาย
ย่างประมาณ5 รอบพุ่นน่ะ
เตี้ย
เครื่องคู่เทื่อละ
สมควรไกลเติบอยู่เด้เนาะ
เกียร์ห้อยละเกียร์ห้อย
เกียร์ห้อยเกียร์ห้อยลูกสิ
ใส่หลายเข้มหลายเด้
กันพุ่นนี่ใส่ซีอกลวกแน่แล้วลูกมันจังแซ่บ
ใส่
ใส่มา
ใส่ลูกใส่
เป็นใส่ได้เหรอเป็นนั่นน่ะ
ไปเราไปปิ้ง
เข้มแท้ๆเด้นี่
จะได้อยู่ได้กิน
เพิ่นว่าปิ้งปลามันสีเข้มๆหน่อยล่ะมันยังเป็นแต่กินเพิ่นว่า
สีสี
สีโอกโลกว่าซั่น ปิ้งจักโตแล้วมีตุคิดว่าสามหีบสี่หีบ
หีบที่หีบนี่ล่ะเอาลูก
แม่นปิ้งให้มันอิ่มละเอากินอิ่มๆแล้วจังกลับบ้านกลับซอง
กินเลยสิ
จากนี้ไปก็ประมาณ100กว่าโลนี่แหละครับ จากบ้าน อัน บ้านโนนขว บ้านโนนขวจากบ้านไอ้บ้านไส้
เอามันรุดติลูก
โนนขว อำเภอแค้นดงครับ
ว่ามันจะตึกคือเก่า
บ่แต่ก่อนเป็นสตึกเด้
ก่อนเป็น
ข่อยก็ลงข้าวคือกันเดี๋ยวนี้มันแยกแต่ก่อนเป็นไม่แยกเป็นอำเภอแค้นดงหรอ
อันนี้อำเภอเชียนดงว่าติ
แม่น
พร้อมแล้วมื้อนี้กินข้าวทงข้าวปลานำกันจ้า
สิปิ้งปลาเข้มๆสีๆสู้พี่น้องกินนี่แล้วว่าติ
หน่อยๆเข้มๆนี่ล่ะ
น้อยๆ
ไปที่นี่
โอ้ยพออันใส่เอ็นเบ็ดเงี้ยร้อยว่าท่านถือจักตัวโอ้ยสั่งซื้อขีดเดียวหมกว่าเจ้าสั่งแล้วสั่งอีก บ่ถือจักตัว เงี้ยก็บ่วินเว้ยสนดอก เออ สั่งเป็นแต่ยังวะ เอ้าจะได้ก็สิแซ่บคือเก่าล่ะปลาอันนี้ก็ได้ ว่ามันสิได้ปลาค่อยใหญ่ ปลาขาวปลาโดยตัวก็บ่พอ ไปใส่หอดทางแกงพุ่นเด้ เอาแต่งไฟใส่ลูก แล้วกู้เบ็ดมาทันเหมือนติดตัว
เหลืออยู่3ขั้น
ถือเสย
เอาไว้มองหมัน
มองนี่มันถือก็ม้องนี่มัน
โอ ย ถือจะมองนี่
จ้ะ
เถียวลังใหญ่พอเบ็ดมาหลายเป็นนี่เด้อวันนี้เด้อ
ใส่สามขั้น
อยู่นี่สามพันนี่ล่ะ
ใส่ 3ขั้นก็
ถือ
ใส่
พอแล้ว
อยู่สามพันมองนี่
4-5 ขั้นนี่ต้นรอนี่ก็พอแล้ว
เพื่อนฝูงคือขึ้นเตาแล้วเนาะบัดทีนี้
สิบ่ได้ปล่อยติว่าติ
เดี๋ยวเมียปล่อยเมียปล่อย
เออเฮาเออเมียปล่อยบ้านเฮาเมียปล่อยบ้านเฮาลูก
ยายมันตายเด้อสิเมียปล่อยสาให้มันแพร่
ปลากินเนื้อคือกินอันนี้
บ้านเฮามันบ่มี
กินพืชผักนี่ล่ะ
บ้านเฮามันบ่มีอัน
เอาไปปล่อยสาเฮาลองเบิ่งว่ามันสิเป็นแพร่พันธุ์บ่
ปลากา
มันสิกัดหมู่บ่ล่ะ
เดี๋ยวมันถือจักตัวกันพอได้เป็นคู่
บอนว่ากัดดอก
ปลากินพืชทั้งปลากินเนื้อ
เด้อล่ะ
กินพืชละปลาหมู่นี่
คือกันนั่นล่ะ
ตระกูลปลาเข็งแล้วเลี้ยวเบิ่ง
คือปลาเข็งเนาะ
คือปลาเข็งนั่นล่ะ
แม่น
คือปลาเข็ง
เดี๋ยวใส่คู่ไว้ก่อนลูก
เอาน้ำใส่แล้วก็โพดใส่คูไว้
สองคนพี่กับน้องคุ้มกำลังคุ้มหีบปลาอยู่
เห็มนี่เลี้ยงอุ้ยๆเหรอ เห็มนี่เลี้ยงอุ้ยๆแล้ว
ห้อมสุกหรือที่ไม่ตัว
มันดีดี
มันบ่
ปลามันดีดี
มัน
หยับอยู่พี่น้อง
เดี๋ยวพาพี่น้องเขาไปเบิ่งไกลๆก่อน
ปิ้งห่อนๆจะสิแซ่บเนาะ
นั่งโตกับใคร
โอ้ยแซ่บตัวมันมีตัว
แซ่บเนาะ เลี้ยงอุ้ยๆเหรอแม่นมันจวดๆแม่ไปรุ่น
ห้อมสุกโอ้ เสียงมันย่อยปกแป๊กปกแป๊กปกแป๊กอยู่
มันเป็นตาแซ่บครับ
ห้อมเลี้ยงแล้วหีบนี่ก็ได้
หอม
ว่ามันสิคักอยู่แล้วกินกับตำหุ่งมันฮ้อนนี่เนาะ สีหีบมีไงเป่งๆ
ปิ้งปลา
ก็ถือว่าสิคักอยู่แล้ว
ห่อนๆ ปลาเข็งปลากา
ฮอดฮอดคนฮอดอันฮอดปลาไปเลยว่าติเฮียแตกเฮียแตน
เหียแตกเหียแตนพี่น้อง ก็อยู่ฝนมาห้ำเพิ่นเจ้าบ้านฝนสิห้ำสิได้เมียแล้ว
วันสิบ่ได้นั่นเนาะ ว่าอยู่ชวนเมตู้กลับบ่ได้ที่แรก
อวยรถแล้วอวยรถแล้ว
งามคักแล้ว สุกแล้วนี่เห็ดนี่
ห้อมเลยมีตู้
แม่น
ย้อนพากันอยากเบิ่งน้ำ
ปุ่น
น้ำ
พ่อหลาน อาพูนจ้ะมาเล่นน้ำหลาน เว้าเรียงขายกล้วยทอด
กล้วยทอดเพิ่นแซ่บอีหลีเด้
แซ่บจ้ะ
บ่กล้วยทอดเอาคูนซั่นดอกก็แซ่บอีหลีซั่นดอกพี่น้องบ้านไกลบ้านไกลผ่านไปผ่านมาก็
เอ้า
อุดหนุนนี่เด้อครับอยู่นี่ล่ะอยู่ปากทางของบ้านโนนขวงก่อนสิ
เล่าอันเรามีสูตรของเราอยู่เด้
แม่น แม่นออกจากบ้าน หัวฝายมาประมาณ5 โลนี่แล้วเนาะประมาณ 4-5 โลนี่
วันนี้เราขายอันกล้วยแล้วเราเลยมาเล่นน้ำ
แม่นขายกล้วยทอดมื้อเช้าก็ไปอุดหนุนอยู่
ขายกล้วยทอด
ขายกล้วยหมด
ขายกล้วยหมดแล้วเราเลยมาเล่นน้ำ
โอ้ยหอมมันปลาห่วยๆเลย
ไปย่ำ
อยู่ใต้ไฟทางพี่
ไปแล้วไปแล้วไปตำบักหุ่งไว้รถเปียง
หื
ไม่จังได
เดี๋ยวมันท่วมสูงก่อนเถอะ
กูก็วางสุกแล้วได้ไหน
อยู่บ่โดนดอก
กินไปเนาะนี่แม่
อ๋อสุกแล้วเนี่ยสุกแล้ว
ไปสิหัวสักหัวขบ
ตำหุงส่งหิวเดียวเตี้ย
โอ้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 ฮ้อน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 
โอ้ยใหม่มือวะล่ะ
ปาดจองโตไข่เด้อนี่
เอา
หอมหุยหุยไอ้เตี้ย
เอาขึ้นน้องนาตำ
นี่
อัน
จองเลยเด้อนี่โตไข่ไข่นี่
เอาของหน้า ของหน้ามันสิขึ้นได้บ่
เอา
น่าจำยันนั่นหัก
มันสิหักพี่น้อง
เอาสุกแล้วสุกแล้ววันนี้
สุกแล้วเด้อ
ปลาเข้าไปให้ตุ๊ตู่ตำหุ่งซื้อกิน
ไปไปไป
ไปลูกไป
ไปพี่น้อง
พี่น้อง
ตำห้อง
สุกแล้วเด้อกินของกันล้างไม้ล้างมือกินของกันมื้อนี้
สุกแล้วสุกแล้ว
สุกแล้ว
น่ากิน อืม
โอ้ยจะกินเลย
นี่จะ
แต่แซ่บค่ะ
ปิ้งปลาหอมปิ้งปลาไข่สำลีเด้อนี่
เอา
จ้า
ไอ้ล่ะตำหุ่งไหมเฮา
เอาลามาตำ
เดี๋ยวปรุงเคียงแตงตำหุ่งแล้วบัดนี้
เออเมียมา
เขาเจ้าตัดไม้ตัดไหล ตัดไม้ปั๊มกกยางบ่เหลียวเบิ่ง
แซ่บๆเลยล่ะ
กิโลละ 50 60
เสียบเลยล่ะตีเสียบพี่แล้วล่ะมีตัวให้กันส่งหิว
เออ
กะทิ
โอเค
กระเทียมกัน
ของเราสามบ่ทันเดี๋ยวมาติ
บ่
บ่ทันแน่ใจ
แม่น
มันหลามันสุกแล้วซับนั่น ใส่เผ็ดบ่ล่ะลูก
10พริก10หน่วย
เอาปานนั้นล่ะ
โอ้เอาละเอา
เฮ็ดแล้วมันแซ่บ
พริก 10หน่วยกระเทียมจีบหนึ่งเพิ่นว่าสูตรกระถินหน่อยเพิ่นว่าเนาะ ปรุงเชียงแตง ช่วยลดน้ำปูน้ำปลานำลงไปว่าติ
นี่เป็นตัว
ปลาแต่แซ่บ
แนวมันนัวไหม
เนี่ยมันนัว จัดไปว่าติ
แซ่บแน่นัว
ลูกมือลูกมือ
มาแล้วมาแล้ว
กินอยู่บู๊ยเจอกับแม่ค้าเก่าก็แน่นอนแต่ว่า ที่เห็นว่าสูตรเตรียมสูตรเด้นั่นนี่ก็แม่ค้าเก่าเด้นี่
เก่าเนี่ยสูตรเก่าได้นั่น ธรรมดา
อาว่าบ่ทันใจว่าซั่น
การสา จวดจวด
ปลาแดกนี่ก็ปลาแดกบ่ธรรมดาเด้นี่ของแท้เด้นี่
ของแท้ของแท้
เอาละเดี๋ยวใส่ เดี๋ยวอายเห็นมันสิเข้ม
ได้ยินข่าวว่าเข้มมาแล้วว่าติ
ย่านเข้มมาแล้วย่านเข้มอีก
คุณเอาขนมมาสู่กิน
กินกิน
เอา
มาต้มกิน
ขนมมัน
เข้มอยู่ละละ
ข้าวสาก
ข้าวสากข้าวพญาสากเอาครบ
มาเฮ็ดข้าวต้มมาสู่กิน
แม่น
ใส่ไปเลย
ญาติหลานหิวว่าซั่นได้ยินข่าวว่าหลานมาก็ห่วยว่าซั่น
กินกล้วย
ถือไม่กินเลย
กินกล้วยทอดเล่าละอินเนี่ย
พ่อว่าหลายอยู่วะ
ฟังมังกรว่าติ
ฟังมึงก่อนจังค่อยใส่
บัดนี้เดี๋ยวเขาจะตาบอดลงมือบ่ได้เด้อัน
ตาบอดก็เมื่อนตาได้ก็พูดว่า
ยังบ่ได้ขอให้เรียนให้ติ
ยังบ่ได้ก็เรียนหัน
จักสิวางได้เนาะ
ยังบ่ได้ไปเรียนหัน
โอ้กินหมดบ่ล่ะ
บ่อยู่แล้ว
หมด หมดหมด
แต่คนกำลังหิวอยู่ปานนี้
เออกินให้หมดเลย
หมดหมด
โอ้ยหอมห่วยๆเอาเด้หอมเปียกของเน่า
อ่ะซิมเบิ่งบัดที่นี่
ที่มึงดูลูก
กินเลย
จางเข้ม
จังได
อืม ขาดปลาแดก
ขาดปลาแดกนะหน้าว่าเดียว
เจ้ ปลาแดกกัน
ปลาแดกแซ่บปลาร้านัวเอา
ปลาแดกเสียบปลาร้านัวอันนี้ปลาแดกกัน
ไม่สิ
ปลาแดกไหม
ปลาแดกไหม
สูตรไหม
ปลาแดกไหม
ใส่อีกเพียงลูกห้าเทียมมันอ่อน
ใน ใส่อีก
เคย
แซ่บ
แม่น ปลาแดกเสียบปลาร้านัวคู่คั่วคู่คุ้นคู่ดาวบนดอนบ่ติ ผู้หน้าว่าบ่สงสัยว่าซั่นขาดปลาแดกจางเข้ม
เข้มอยู่ดิ
ผู้นึงกินจางผู้นึงกินเข้มบัดนี้เอา
แซ่บเลยล่ะตุ๊
เจ้อ๋อก็แสดงว่าอะไรกัน
โอเคแล้วพี่น้อง
ขอบังหน้าอีกเพียงหน่อย
เออเอา
มาสม
แสดงว่าสูตรของพออยู่นี่ว่าซั่น สมซี่ร้อยกินกับปิ้งปลานี่ว่ามันสิคักอยู่เด้
สิแซ่บพอได้กิน
เอาแซ่บหน้าแล้วมันได้การละยั่วๆน้อยลูกมันนี่เข้ากันตัว
ต้องกับปิ้งปลาห่อนๆอุ้ยไข่พอ
ปลาไข่สุดปูเนาะ
บึ๊บบัดนี้
บึ๊บความโคกได้บึ๊บ
<laughs> เอาบัดนี้ได้การแล้ว ครับผมตอนสวยครับ ปิ้งปลาห่อนๆตำหุ่งรสชาติจี๊ดจ๊าด แซ่บๆกันเด้อครับ FC สุหม่องสุบ่แล้วครับกินข้าวสวยกัน
มันจะปวดตัวห่วยห่วยอยู่
มากินของกันครับ
พี่น้องปิ้งปลาห่อนๆจ้ะ
ห่อน
ปลากา หลายซื้ออยู่พี่น้อง ปลาอย่างแน่
ซื้อของโรงเรียนซื้อปลา
ซื้อไทยซื้อไทย
บ่แม่นซื้อไทยปลาหมอช้างเหยียบ
อ๋อซื้อไทย ซื้อบ้านเฮาเด้ที่นี่
บ้านทางพี่เอิ้นไปเติบปลากา
ไปเติบปลา
บ้านเฮาเด้ที่นี่
ก็สินำกันตัวเพราะว่าบ้านเฮาบ่มีแหม
บ้านเราบ่มีปลาสีเด้อพี่น้องมีแต่ปลาเข็งนี่
คือปลาเข็งค่ะ
บ้านเฮามีแต่ปลาเข็ง
ปลาเข็งมันมันดี
ตัวมีแต่โตไข่เด่น
พี่น้องเอายัง ลูกหลานลูกไก่
กินรวดไว้ตัว
นี่
บ่ยากดอก นี่ลูกสาวไปซื้อนั่งอยู่น่ะ ลูกสาวพ่อจัง ลูกสาวพ่อก็มาตัวนี้มา
ตัวนี้ก็ไข่
นี่ล่ะลูกเอ้ยหากินยากเด้
มันกินง่ายปานเฮาบ่มีเตรียมยาปล่อยอยู่พี่น้อง
ห่วย นี่ตัวปลาไข่ลูก
ปลาไข่มันจ้ะ
อันนี้ตัวก็ได้ไข่
ในไงเด้แค่นี้เอาเด้อ
อยากเห็นน้ำห้องอ่ะ
มันดีเนาะ
ย่ำตาปลาเรามาเด้อ
คือปลาเขาเลี้ยงเนาะมันมันไหม
มาเด้อ
มันหอม
แม่มันสิน
คือหอดอยู่เด้อมาเด้อแม่ลงไป
เตรียม มานำ
เบ้าแอมื้อนั่นล่ะ
แม่มันสิน
บ่มาสิ
เบ้าแอกับแม่นางไฟก็อยู่แม่น้ำโขง
เบ้าปุ๋ยก็มันแม่น้องวันศิลป์นั่นติดภารกิจด่วนมัน
มาสิมานำแล้ว
ตั้งท่าแล้ว
ตั้งท่าเตรียมตัวแล้ว
เอาเสื้อผ้าใส่กระเป๋าอย่างดีฐานนี้เด้อปู่พุ่นน่ะ พอดีมีงานธุระจำเป็นงานด่วนเพิ่นก็เลยบ่ได้มา
มาบ่รู้ยังมา
แม่น
ตำหุ่งแซ่บอยู่ตุ๊
สบายมาก
เสีย
บอกพื้นแล้วมันส่งขอความมาเต็ม กินสัญญาไปว่าเต็ม
มันจำปิ้งปิ้งอยู่บุญเนาะ
เราแอกะหาปลาแม่น้ำโขง
อ๋อคือกัน
ฝนแห้งก็บ่ได้นั่นพี่น้อง
เดี๋ยวผู้ใดโทรมา
เป็นน้องมาสินบ่
แม่น้องมากินเลยครับ
มันกินปิ้งปลาเลย
หยังล่ะมาเด้อกินข้าว
โอ้
เอาให้แล้ว
โอ้ยแล้วโอ้ยแล้วบ่ยากหรอก
มากำลังกินข้าวอยู่มาเด้อ
แสดงว่า แม่ลงไป
ได้พอได้
พอได้กินอยู่มามาบ่หาพอดี
นี่ล่ะ
แม่ลงไปโทษคำ
ได้ปลาบ่ปานนั้นแล้วว่ะ
ได้กิน
ได้ละ
บ่ได้อีหลีก็ไปอยู่ ตลาดแต่ตึกเมียตัวหมู่ก็ได้ตัวเฮา
ได้กินด้วย
เนี่ยได้ปลามาแล้วว่าเดียว
ไปตัวแม่น้องมันตินบางทีปูได้ปลาดวงกับปลาขาว โอ้ยก็ดิเต้นดองๆเนาะ
ในตลาดสตือเขาขาย
ปลาคือเป็นตะมวนแต่ปูนี่บ่ว่าซะติ
ปลาบ่แพงเนี่ยปลาดู แต่กี่แพงอยู่เดี๋ยวนี้เขาขายโล50 60
อยากกินสมปลาโดไหม
แม่
แม่นยกคนว่าผมได้ปลาโดก็สิเจ้าเฮ็ดต้มเนาะ
สมมันจะได้บ่ อยากลองเห็ดเพิ่งเด้อ
เลยไปเลย
ปลาโด จะเป็นหาปลาสุดสมปลา
มาเด้อ
เด้อกินข้าว บรรยากาศดีแต่เป็นว่า
มาแต่ไสมาแต่ไห้ติ
ไอ้ตัวบ่ได้กลับบ้าน
หาสิปลาตัว
มาที่ปลา
เขาเจ้าหาปลา
บ่มีไห้ดิมีแต่
ทางนี้เพิ่น
ลงไปพุ่นได้พี่นางหวยทางพุ่นเด้
ลัดไปทางนี้ได้บ่
ลงไปตะโค้งหมดเลย
นี่เราลงไปนี่ก็
ไปตะโค้ง
หวยเด่น
เป็นหวยเป็นแกง
เป็นหวยเป็นพุ่นแล้วมันไหลลงไปหมองกันเข้าไปยืนเบิ่งน้ำตกพุ่น เดินบักกวางนี่
มาเด้อจ้ะ
ทางเพิ่นมีแต่แม่น้ำเนาะพี่น้อง
หม่อง ทุกบ่อนล่ะ
คันมันหาบ่อึดกินแถวนี้
อยากจะขาดมันบ่
อย่างนี้ค่ะซื้อประตู
การซื้อปลาทู
เฮียนพญาดวงหมดแล้ว เมื่อเขาสากตีซี่ที่หานี่เล่าขายเหยียบหมดแล้วอันใด พากันลังไปเอา
ขายดีครับคุณเจีย
มีหม่องหางสิมันแต่มัน
เขาเจ้าเฮ็ดเวียกให้อ้อยให้มันเขาเจ้าหลาย
เขาเจ้าเฮ็ดแต่ให้
งานทำ มันบ่มีเวลาหากิน
แม่น
เนี่ยปลามันเนาะ
มันดีดีพี่น้อง มันคือปลาเข็งเฮา
คือไปเชิงเนาะ
มันคือปลาเข็ง
ตัวยังล่ะ
ไก่
เลี้ยงไก่ตัว
เบ็ดสามหลังตู้นะกูไปบ่
บ่มัน
เดี๋ยวสอง
มันสิถืออีกอยู่
จงไว้สามขั้นถึง
มันรุ่นเอามาสามขั้นนี่แหละเนาะ
ดังไฟลัดรถ
ถือแต่หม่องเดียว
ถึงแต่มองเขา
แต่หมองเดียวๆติเดี๋ยวปีงอยู่นี่ติ
อันปลาที่พ่อน้อยปิ้ง
เหนียวหวานเหนียวหอมหอม
กับปลานี่สิแม่นบ่
น้ำเป็นเมี่ยนต่ำครับพอหน่อยไปใส่ถือปลามื้อนี้
ปลาสิติ
นั่นอยู่น้องกุดกวาง
อยู่ในต่ำตัวใส่ก็พอใหญ่
จะได้ขอบคุณแฟนครับสุหมองสุบอลละครับที่ติดตามขอบคุณถูกกำลังแรงใจครับที่นี่มื้อนี้พยรุ่นพร้อมทีมงานครับ สวัสดีครับ
อันนี้
จ้าสวัสดีจ้า